ซี่ดีคำนวณตาดอกเบีย้ยเงินฝากหัวข้อทอปิกวันนี้ฝากเงิน10,000แสนบาทกับแคมเปญบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีจากธนาคารทออสอให้อัตราดอกเบีย้ยสูงถึง1 6 5ต่อปีนะครับดอกเบีย้ยสูงแบบจัดหนักจัดเต็มห้ามพลาดเด็ดขาดฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับรายละเอียดแคมเปญนะครับเงินฝากเก็บออมทรัพย์เก็บออมนะครับก็คือ เปิดบัญชีได้งแต่7พฤษภาคม2567จนถึง30ธันวาคม2568 เบบัญชีขั้นต่ำ500บาทเงินฝากอัตราดอกเบีย้ยอยู่ที่0.3-1.65%ถึงต่อปีลูกค้าที่มีวงเงินฝากคงเหลือไม่เกิน2 0 0 0บาทนะครับจะได้รับเงินฝากเท่ากับ1.65%ต่อปีทั้งจำนวนนะครับสำหรับลูกค้าที่มีเงินฝากคงเหลือมากกว่า2 0 0 0บาทจะรับอัตราดอกเบีย้ยเท่ากับเงินฝากออมทรัพย์ปกติของธนาคารทั้งจำนวนนะครับทั้งนี้อัตราดอกเบีย้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามอัตราดอกเบีย้ยเงินฝากของธนาคารได้ด้วย การจ่ายดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยปีละ2ครั้งนะครับเงื่อนไขหลักเป็นการเปิดบัญชีใหม่สําหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาไม่จํากัดอายุของผู้เปิดบัญชียกเว้นคณะบุคคลหรือห้างหุ้นส่วนสามัญไม่สามารถเปิดบัญชีได้นะครับยกเว้นพนักง,งานพนักง,งานสัญญาจ้างลูกค้าจ้างของธนาคารอาคารสงเคราะห์ไม่สามารถเปิดบัญชีนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เป็นการเปิดบัญชีเฉพาะสาขาหรือเคาน์เตอร์ธนาคารเท่านั้นไม่มีการเปิดบัญชีออนไลน์นะครับเปิดบัญชีฝากขั้นต่ำห0าบาทขึ้นไปเปิดบัญชีเงินฝาก1รายต่อ1บัญชีเท่านั้นแล้วก็ไม่รับเปิดบัญชีชื่อร่วมสามารถทํารายการผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ของธนาคารได้นะครับสามารถใช้เป็นบัญชีคู่โอนรับดอกเบี้ยเงินฝากจากบัญชีอื่นการรับเงินรางวัล หรือรับดอกเบีย้ยหรือเงินต้นเมื่อไถ่ถอนสลักออมทรัพย์ทออสอได้สามารถหักบัญชีเงินฝากเพื่อรับชําระสาธารณูภคนะครับชำระเงินกู้และไม่สามารถที่จะโอนเงินเพื่อฝากเงินบัญชีเงินฝากประจําสะสมทรัพย์ได้นะครับเปิดบัญชีได้งแต่วันนี้จนถึง30ธันวาคม2568หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินสําหรับบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี เงื่นไขาการฝากการถอนการโอนและสิทธิประโยชน์เงื่อนไขอื่นรับบัตร a t m ฟรี free, และได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการออกบัตรและค่าธรรมเนียมรายปีเฉพาะในปีแรกเท่านั้นคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเงินต้น1,000 0แบาทดอกเบี้ย1.65%จํานำนวนวันที่ฝาก365วันดอกเบีย 1, บเบ้ย,ท,ยที่รับ1,650บาทรับอัตราดอกเบีย้ยไปเลยนะครับ12เดือนนะ สรุปเงินต้น100,000บาทบวกดอกเบี้ย100 1,650บาทเป็น1 0 6 5 0บาทรับอัตราดอกเบีย้ยไปเลยก่อนจากการนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้กลับมาพบกับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับในหัวข้อ เงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีจากธนาคารทอ,อส,ออสได้ใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะผัดเปลี่ยนตัวเลขนะครับว่าฝากเงิน2 0 0 0 0ื่นสามหมื่นสี่มห,หมื่นเนี่ยนะครับจะได้ดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่กันมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับก่อนจากกันอสังหารีวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหาก ท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. นึ่งเล่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับสมมีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเื่อๆจนสุดท้ายไม่เหลือ C นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3มศึกษาข้อมูลทาความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดดยแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกนี่ว o า e โค้อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับแล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติ๊กเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไปบัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับสองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุม บัญชีม้าสิม,ม้าบัญชีอาบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ E-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นเรามาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากคุณกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลน,นะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆน,นะครับผ่านช anel อสังหารีวิวนะครับมีเรื่องราว ให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณน,นะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยงเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe มีเพลย์ลิสต์มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ในเพลย์ลิสต์นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ